ชุดสวยค่ะ ชุดยาว กระเป๋าเดินทางก็มีค่ะ สีสวยๆ
สามตัวสามร้อย เสื้อสีสดใส สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เรากำลังเดินทางไปประตูน้ำ ไปดูร้านขายเสื้อผ้าตอนกลางคืน
ข้างหน้านี้ก็เป็นท่าเรือประตูน้ำ ประตูน้ำโซนโรงแรมอินทรา
ขายสินค้ายามค่ำคืน
มีเสื้อยืดขายนะคะ ที่หนีบผมก็มีค่ะ อุปกรณ์มือถือ สายชาร์จ เสื้อช้าง เสื้อไทย Thailand Bangkok Thailand many โอ้เยอะมาก ๆ เลยนู่นแถวยาวไปนู้นเลย ขายตอนกลางคืนนะคะ ขณะนี้เวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น หรือ หนึ่งทุ่ม ที่พวก gift shop พวก gift แถวละร้อย มีหลายแบบนะคะ for one pack one hundred บาท ส่วนตรงนี้ทางเข้าใบหยกใบหยกแกลเลอรี่ โอ้ก้อนละสี่สิบสามก้อนร้อยถุงเท้า กระเป๋าลายสวยมาก กางเกงขาสั้น ตัวละห้าสิบบาท ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกางเกงช้างตัวละหนึ่งร้อย ตรงนี้เป็นกระเป๋าใบละร้อยแปดสิบ
รองเท้าส้นสูง รองเท้าส้นสูง รองเท้าแตะใส่สบายสบาย
ตรงนี้ก็เป็นหมวกค่ะ
หมวกค่ะหมวก
ตรงนี้ก็เป็นชุดยาวค่ะ ชุดยาวสวมใส่สบาย เสื้อเชิ้ตเด็ก ตัวละร้อยห้าสิบ สามตัวขึ้นไปร้อยสามสิบ เสื้อยืดค่ะ ไซส์ใหญ่ตัวละร้อยห้าสิบ สามตัวสี่ร้อย ชุดยาวค่ะ สามตัวสามร้อย รองเท้าค่ะ รองเท้าสวมสบายสบาย กระเป๋าเดินทางก็มีค่ะ สีสวยๆ กางเกงช้างค่ะ กางเกงช้าง ตัวละหนึ่งร้อย
Oh ma'am, I one fifty I giving. Every day same price two hundred. I giving one fifty.
Two hundred
No, no, I giving.
oh
I making discount. One fifty I giving.
Discount one fifty. I can buy one hundred baht.
Yes. Yes, looking I have many color.
Okay, thank you.
Yes, sir.
เสื้อยืดแขนยาว กางเกงเด็ก ตัวละแปดสิบบาท สามตัวสองร้อย สามตัวร้อย ชุดก็มีค่ะตัวละร้อยแปดสิบสามตัวสี่ร้อยแปดสิบ ผ้าคลุมค่ะ ผ้าคลุมไหล่ เป็นเสื้อด้วยมีกระดุมให้ด้วยตัวละแปดสิบบาทโอ้สวย เสื้อคอโปโล ชุดสวยค่ะชุดยาว กระเป๋าเดินทางค่ะไปละพันสองหนึ่งพันสองร้อยบาท มีไซส์ใหญ่ไซส์เล็กนะคะ นี่ตลาดประตูน้ำตอนกลางคืน เสื้อยืดเสื้อยืด ร้านนี้เสื้อยืดเยอะมาก ทั้งขายส่งขายปลีกค่ะ กางเกงขายาวผู้ชาย ตัวละสามร้อย
ถ้าเราเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้ก็จะไปเป็นซอยเพชรบุรี ยี่สิบเอ็ด ซิตี้ ตึกซิตี้ ตึกกรุงทอง ตึกมารวย และตรงไปอีกก็เป็นแพลทินัม แต่เราจะเลี้ยวขวาไปตึกใบหยกหนึ่ง ใบหยกหนึ่ง
มีของขายเยอะมากๆเลยค่ะ สิ่งนั้นก็จะเป็นของกินนะคะ นี่กางเกงตัวละห้าสิบ ชุดยาวเลดี้ ผ้าคลุมไหล่ผืนละหนึ่งร้อย ครับ ร้านนี้ชุดสวยมากเลยเสื้อแขนยาวกางเกงขายาว มีสีสันสดใส
ขอบคุณมากๆที่กดติดตาม
แยกไปข้างหน้านู้นก็มีอีกนะคะเยอะมากๆนู่น เสื้อยืดค่ะเสื้อยืดตัวใหญ่ๆตรงนี้โอ้สวยมีหลายแบบ เสื้อหนาวค่ะเสื้อหนาวเสื้อกันหนาวสีสวยๆสดๆมีเยอะมากเลยค่ะยาวไปนู่น ชุดสวยชุดจีนน้อย กางเกงขาสั้น ชาย อ่อน ชุด กางเกงขาวเสื้อขาว นี่ ร้านนี้มีเยอะค่ะ เสื้อขาว ชุดขาวชุดเด็ก กางเกง กางเกงใส่เที่ยวทะเลใส่สบายสบาย ใบหยก ใบหยกโฮเทลไม่ได้มานานมากแล้ว กางเกงผู้หญิงค่ะ ราคาต่อรองกันได้นะคะ เสื้อแขนยาวเสื้อแขนยาว กางเกงยีนขาสั้น กางเกงยีนขาสั้น นู้นก็มีอีกนะคะเพื่อนๆแต่ว่าเราจะเดินกลับไปทางเพชรบุรียี่สิบเอ็ด ทุเรียนค่ะแพ็คละสามร้อย สองร้อยแปดสิบ สามร้อยสี่สิบ มะม่วงหกสิบมะละกอหกสิบ อู้ฝรั่งก็น่ากินส้มโอแพ็คละหนึ่งร้อย ที่ประตูน้ำตอนกลางคืนนะคะหน้าใบหยกโฮเทลตึกใบหยก กระเป๋าผ้ากระเป๋าผ้าใบละร้อยสามสิบ นี่แบงกอก กลับมาเดินทางซอยนี้เช่นเดิมใบหยก เสื้อเด็ก เสื้อยืด เสื้อเชิ้ตตัวละสองร้อย เสื้อเชิ้ตผู้ชายตัวละหนึ่งร้อย กางเกงตัวละหนึ่งร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ ประดับ เครื่องประดับขายทั้งกลางวันกลางคืนเลย นู่นมีเยอะมาก ร้านเสื้อยืดตัวใหญ่มีหลายแบบ น้องหมีน้องหมี นี่เสื้อแขนยาว เสื้อแขนยาวมีหลายลาย แบบสวย กางเกงขายาวสีขาวสีเขียวตัวละหนึ่งร้อย เสื้อหนาวค่ะตัวละร้อยเจ็ดสิบ ตัวละร้อยตัวละร้อยหกสิบมีหลายราคาค่ะ ซอยตรงนี้ก็ยังมีขายอยู่นะคะ ใกล้จะเก็บแล้ว กางเกงตัวละร้อยยี่สิบ เสื้อตัวเล็กเสื้อตัวเล็ก กางเกงตัวละร้อยห้าสิบ ตัวเดียวสองร้อยส่งสามตัวร้อยห้าสิบ เสื้อแขนยาวตัวใหญ่ตัวละหนึ่งร้อย กางเกงขาสั้นตัวละหนึ่งร้อย กางเกงสีสวยๆร้อยหกสิบ ส่วนตรงนี้เป็นกางเกงยีนขาสั้นตัวละหนึ่งร้อยกางเกงขายาวตัวละร้อยยี่สิบ กางเกงขาสั้นตัวละหนึ่งร้อย อันสวยๆร้อยยี่สิบ เสื้อตัวละหนึ่งร้อย ตัวสั้นเอวลอยหนึ่งร้อยบาท เสื้อตัวละหนึ่งร้อย ตัวสั้นเอวลอยเช่นกัน หน้าแพ็คที่น้ำยามค่ำคืน
ขอบคุณมากๆที่รับชมและกดติดตาม เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ